เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้า
โอหังแน่จริงก็เข้ามา
ตายซะ
ช้าก่อน ไว้เสาเทียนคือพ่อของเจ้า ซึ่งเป็นสหายรักของจางฟู่เหยินหัวหน้าพรรคกิเลนขาวที่เก็บเจ้ามาเลี้ยงมา ยี่สิบสอง ปีก่อนซึ่งจริงๆแล้วก่อนที่จะเจอเจ้าเสาสีเฉียนแม่นางสิบสี่
แห่งสำนักกิเลนขาวซึ่งได้พบเจ้าข้างหนองน้ำใกล้เมืองเลี้ยงคุณซึ่งวิธีที่เสียถงรีบน้าสาวพี่แม่ได้แนะนำให้ข้ารู้
ไปพบข้าลีเซียซุยก่อนที่จะเจอเจ้า
ซึ่งอันที่จริงแล้วข้าเองก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าเจ้าเป็นลูกของ
จางฟู่เหยิน
จนข้านึกขึ้นได้ถึงวัน
จางม่านจือแม่เจ้า
พาข้าไปเจอ
พี่สาวแม่ของเจ้า
ซึ่งน้าสาว
วิงเวียนศีรษะหน้ามืด
ของแม่เจ้า
ก่อนที่จะเจอเจ้า
ใช้ยาหมองน้ำเสียงเพียวอิ้ว
ปีก่อน
เสร็จยัง
เดี๋ยว
ไปเถอะ เดี๋ยวก็ไปทำงานสายพอดีหรอก
ก็ไปสิ
ไปซื้อแว่นท็อปเจริญก่อนทั้งคู่เลยป่ะซื้อหนึ่งเขาแถมหนึ่งถึงสามสิบเมษายนนี้เอาเอาเข้าไป
อาสายทำไงดีทำเป็นยุ่งเลย
พี่เบื่อจริงๆ
วินัยคุณมาสาย
ไม่ ลูกค้าคนหล่อไม่ชอบคนที่ไม่ตรงต่อเวลาเอ๊ะเอ๊ะฟังนะ ฟัง
วินัย
ไม่ใช่อย่างนั้น
วินัย
ยังไงไปไปกี่ครั้งแล้ว
วินัย
นี่ก่อนไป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 หนึ่ง
เอาเวลาไปคิดหาคอนโดใกล้ออฟฟิศดีกว่าธนาพัฒน์วิภาวดีใกล้ จ้อง ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด แปด เก้า เก้า เก้า
ไหนมา
ครับ การพักผ่อนเนี่ยสำคัญนะครับ เจ้านายรู้ คิดจะพักคิดถึงคิดแคทมาสายทำไงดีทำเป็นป่วยดิ
วินัยคุณมาสายอีกแล้วนะ เอา
วินัยวินัยวินัย
วินัย
วันหลังขอโทษครับผมจะไม่มาสายอีกแล้วครับ
ไปหาผ้ามาเช็ดเลย
เอาเวลาไปคิดหาคอนโดใกล้ออฟฟิศดีกว่าธนาพัฒน์วิภาวดีใกล้จ้อง ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด แปด เก้า เก้า เก้า
มาร์คจะไปงานเลี้ยงกับแม่ไปแต่งเนื้อแต่งตัวให้มาดีกว่านี้หน่อย
มาร์คเป็นตัวของตัวเองมาร์คผิดตรงไหน
มาร์ค
นาฬิกาหรูใส่แล้วดูดีแถมฟรีเมื่อตัดแว่นที่ร้านแว่นท็อปเจริญถึงยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ศุกร์นี้ ไปไปงานอะไรครับเนี่ย
สามร้อยแปดสิบบาทครับพี่
ฮะ อุ้ยสามร้อยแปดสิบเชียวเหรอ อ้าวหายไปได้ไงเนี่ย
อยากรู้ไหมครับ ว่าเงินหายไปไหน ที่เงินของพวกเราหาย ก็เพราะไปจ่ายแทนพวกใช้น้ำมันเปลืองแบบเนี้ย เราต้องเอาเงินกองทุนน้ำมันของพวกเรา ไปชดเชยวันละสองร้อยเก้าสิบล้าน แต่เราจะแบกภาระไปได้อีกนานแค่ไหน ก็อยู่ที่การใช้น้ำมันของเราแล้วล่ะครับ
วันนี้ไปไหนกันดีอ่ะ ไปบ้านอ้อยมะ
ไม่เอาอ่ะบ้านอ้อยรกจะตาย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ช่วยเก็บ
สินมั่นคงเหรอ รถชนแถวเหม่งจ๋าอะพี่ รีบมาหน่อยนะพี่
พี่ชาติ
โอ้ย นี่มันใครอะ
พี่ชาติเนี่ยค่ะมันโปะยาสลบอ้อยแล้วมันจะเอาอ้อยไปขายด้วยนะคะพี่ชาติ
สินมั่นคงสวัสดีครับนี่รถพี่ใช่ไหมครับ ทำงี้เหรอ ทำงี้เหรอ ตาย ทำเนี้ย นี่ครับเอกสารครับ มาเร็วเคมเร็วซ่อมเร็ว
สินมั่นคงประกันภัยโทรหนึ่งห้าเก้าหก
อะไรน้องคงจะพัดพิเศษประดับไปทันทีนะพัดมาแล้ว พัดวิเศษ ฮอน ฮอน
สีขาวครับร้อนขนาดนี้ต้องฮอนเมนโทลิตัสสีขาว
อาจารย์ฮอนมาแล้ว
ลูกอมมีไว้อมฮอนเมนโทลิตัส อมแล้วเย็น
ฮอนมาแล้ว
แกะก่อนแกะแล้วอมอมแล้วเย็นฮอนเมนโทลิตัส
นี่พวกเธอ นี่โรงเรียนนะไม่ใช่ที่บ้านแต่งกายให้มันสุภาพหน่อยทีเคารพสถานที่บ้างชุดนักเรียนนั้นมันมีเกียรติรู้ไหมที่มีการศึกษาเขาไม่แต่งตัวแบบนี้เสื้อรุ่นกางเกงอย่างนี้ก็ถอดเสื้อมันมาเรียนเลยสิ แล้วกางเกงเนี่ย
เอาของน้องมาใส่อะ
ที่เนี่ยไม่ได้สอนวิชาฮิปฮอปโลโก้เอวต่ำ
แล้วผมมันไปทำอะไรมา
เล่นสักแข็งเลยหรือว่าจะเอาไปเสยใครหัวล้านล้านหัวโจกหนาสอน
เคี้ยวแล้วมันมันนะเบื่อเบื่ออยู่หายเลย ชิคเคลสติ๊กมีคริสตัลบีด
บริษัทเรารับผิดชอบทั้งหมดนะครับ พี่จะเปลี่ยนอะไหล่แท้ให้น้องก็แล้วกัน
ลูกพี่เปลี่ยนอะไหล่แท้เลยเหรอ
ใช่ ก็ลูกค้า
น้องครับ แค่นี้นะโอ้โหมันซ่อมได้ฝากระโปรงบุบๆเคาะๆขึ้นมาไม่ต้องเปลี่ยน
ทำประกันชั้นหนึ่งนะ
ไฟหน้าแตกๆกาวตาช้างหยอดเข้าไปจัดเลี้ยงเข้าที่ไม่ต้องเปลี่ยน กระจกหน้านะน้อง
มันก็ไม่เหมือนเดิมดิพี่
ใช่ ไม่เหมือนเดิม น้องคนขับรถเร็วปะ
เร็วครับ
อ่ายิ่งขับรถเร็วแล้วเห็นไหม มองไม่เห็นครับ
อ่าใช่ใช่คันนั้นคันนั้นเหมือนเดิม
ครับผม
พี่ผมขอเปลี่ยนเถอะ
เอาเป็นว่าไม่เปลี่ยนแล้วกันอะไรนะครับ
ถ้ารถพี่ชนแบบนี้มั้งอ่ะ
พี่ขับรถดีแต่ถ้ามาชนกันจริงๆนะ พี่ก็ไม่เปลี่ยนน้องดูรถพี่รถ
ใจเขาใจเราคือสิ่งที่เราสอนพนักงานเสมอ กรุงเทพประกันภัย
สวัสดีครับพี่แดง
ยืมเงิน
ครับ สองหมื่นครับ
ไม่มีปัญหา แต่พี่ขอชื่อน้องเบอร์โทรที่อยู่ที่ทำงาน
ที่อยู่ของพ่อแม่ของเมียแล้วก็โรงเรียนลูก เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยว ปกติกลับบ้านกี่โมงเสาร์อาทิตย์ชอบไปไหน
ที่ศรีสวัสดิ์เงินติดล้อแค่
เล่มทะเบียนพี่
ของ่ายได้ไว ศรีสวัสดิ์ เงินติดล้อ มาสายทำไงดีทำเป็นเนียนดิ
ผนังไม่เรียบเลยครับ ปัญหามันคงอยู่ที่
ปูนผิดสเปคครับหัวหน้ามันก็เลยทำให้ผนังไม่เรียบเนียน
ไม่เนียน
ทุกอย่างทำให้มันเนียนขึ้นได้เพราะว่าเราสามารถที่จะ
ไม่เนียน
ครับผมเชื่อมั่นครับหัวหน้า
ไม่เนียน
คุณน่ะไม่เนียน
ผมผม คือ แต่แต่ผมคิดว่าผมผม
ไม่เนียน
วันหลังจะไม่มาสายแล้วครับหัวหน้าครับ
เอาเวลาไปคิดหาคอนโดใกล้ออฟฟิศดีกว่าธนาพัฒน์วิภาวดีใกล้ จ้อง ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด แปด เก้า เก้า เก้า